สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ กิจวัตรเรา <coughs> ดื่มนมกันเถอะ อิหยัง นี่ วันนี้จะลงไปเตางอยอยู่หมดหมดหรือยังยายเน้นวิตา
เออมันนี่นี่วิตายังหน่อยอยู่
อ่า ลูกชายขอยืดบัตร บัตรหนึ่งแล้วบ่แม่นมันลืมเหรอ วันนี้ก็เจ๋งลงไปแค่ไปเอางานมาทำ
อืม
อืม อ้อส่งส่งใส่แก้วใหญ่นี่พอดีเนาะ
อืม
มันหนูทางคน
อันส่งนมมันใส่นี่วิตาพร้อม
มันก็หอมเลยวิตาผมเลย เพราะว่านมมัน เขาไม่ให้หวานมากไป เพราะว่าเป็นนมคนแก่ อืม เอ้ย คันว่าบ่ท้วงก็สิว่าบ่ท้วงเนาะ
อีหยังล่ะ
อันจะแม่นหวานเนาะมื้อนี้
<laughs>
อันจะแม่นหวานเลยเนาะ ใส่สีชมพูทั้งสิ้นทั้งเสื้อ
มันเป็นซะได้
เมื่อวานนี่สีหยังเหรอ
วันสีหยังวะมันเป็นเลยเมื่อวานก็สีชมพูสีชมพู
บ่
เออ
มื้อ มื้อก่อนน่ะ มื้อก่อนน่ะก็
สีเขียว
เออ เป้ย จะแม่น
มันไหนๆมันอาบน้ำเฮาอาบน้ำน่ะไปเอาเสือมามานุ่ง
ป๊าด ใส่สีชมพูซะด้วยวันนี้
มันเป็น
ที่แรกข้อยก็บ่เห็นดอก ข้อยตั้งกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายไปได้หน่อยหนึ่งเนาะ มัน ข้อยเบิ่งอยู่ในกล้องนั่นน่ะ ข้อยเบิ่งอยู่ในกล้อง ฮะ คือสิมาเป็นสีชมพูแท้วะ
นุ่งสินะคะนุ่งสินะก็เอาเสือใส่โลด
อืม มัน มันเหมาะกัน
อืม
อา
มันต่างอยู่ใกล้กันแม่ว่าตา
<laughs> บางทีข้อยก็ลืมเดะ คือจั่ง อั่น กางเกงก็สีส้ม เสื้อก็สีส้มเดะ เบ้ย พู้นเดะ เลาไปเลาะหาคลิปมาแล้วเดะนี่คลิปหนึ่ง <laughs> โอ้ ตานี่ไม่ ไม่แมตช์กันเลยนะ
หืม
เออ ใส่เสื้อผ้าบ่เข้ากันเลย อืม บ่ไหวบ่ไหว เดี๋ยววันนี้จะลงไปช่วงเที่ยงๆจะลงไปรับก๋วยเจ๋งอยู่ ไปซื้ออะไรอะ ฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเรือ
ซื้อตุ๊กตาไป
อันนั้นบอก
เฮ็ดเฮ็ดเรือ
ให้ น้อง
ข้อยก็บ่จักงาน ส่งงาน เพราะว่าปิดเทอมวันที่สิบเอ็ดพู้นเดะ วันนี้มันก็บอกว่าให้ ให้พ่อไปส่งอยู่ แต่ว่าพ่อยังไม่เปลี่ยนล้อรถ เพราะล้อรถมันรั่ว เหยียบน็อต ยังบ่ทันเปลี่ยนที่ อั่น ให้น้าแตเอาไปปะให้เมื่อวาน
กินสิได้แหลกผู้เฒ่า
<laughs> กินซีรีแลคผู้เฒ่า คิดพ้อยายชูเนาะ
อืม แต่กี้นะ เอาซื้อมาละกินเบิดแล้วก็จักสิไปซื้อไสแต่นี่ ไปบ่เป็น
อืม
บ่มีฮอดรถไป
<laughs> มันก็ไกลเดะเนาะ คุมื้อนี้ร้านค้าแถวบ้านก็มี
แม่น
กินจั่งซี้ล่ะมันจั่งบ่เมื่อย เพื่อสิได้กินข้าวเช้ามันสามโมงกว่าสี่โมงพู้นเดะ บัดนี้มัน มันหิว มันหิวกลายหิว หิวกลายหิว กลายเป็นอดไปเลยเดะบัดนี้ แม่นบ่ยาย
อืม
อันนี้ตื่นเช้ามากิน อั่น กินนม
แต่กี้อั่นยายชูกิน หลานชายเหลนก็สร้างปากแต๊บแต๊บไปหา
บักโอมบ่
<chuckles>
เออ มันจนบอกว่ามันเป็นลูกยายชู
อืม
เออ มันจนบอกว่า อั่น โอมเป็นลูกยายชู
อืม
เอ้า อีหลีเดะ มันจนถาม ถามพ่อกับแม่ มันจนบอกพ่อกับแม่มันเดะว่า อั่น
อืม มันมันมันว่าแม่มันชื่อยายชู
เออ
อืม มันใหญ่แล้วเดะนี่
แม่นแม่น
ใหญ่จน เข้าโรงเรียน ป.สาม ป.สี่ แล้วมันยังว่ายายชูอยู่เป็นแม่
เออมันว่ายายชูเดะเป็นแม่มัน
อืม
โอมแม่ชื่ออะไร ยายชู ว่าซั้น <laughs> คือจั่งนี่ล่ะเนาะ อั่น คือจั่ง อั่น ปู่ก๋วยเจ๋งนี่ล่ะ มีหลานหลายคนอยู่เดะ แต่ว่าหั้น มันหั้กความผูกพันอยู่กับก๋วยเจ๋งเดะ
แม่น
เขา เขาเลี้ยง เขาได้ ผู้เฒ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ผู้เฒ่าบ่มีเด็กน้อย บัดนี้ ลูกใหญ่เบิดแล้ว อิหยังใหญ่เบิดแล้ว บัด มีแต่หลาน เลาไปวัดบ่ได้หยังแหล้ว คันว่าอิหยังก็ดาย ต้องได้ไข่ต้มกับฟันโอ ไข่ต้มมาฝากหลาน
ไข่ต้มก็ อันได้บักสาลีมาหน่อยหน่อยหนึ่งผัดหลานกินหนี มื้ออื่นน่ะเอามาเป็นฝัก
<laughs>
<chuckles> ไข่ก็ที่แรกก็ครึ่งหนึ่งเอามา มื้ออื่นเอามาเป็นหน่วย
อืม
แล้วก็สมบุญของเราอยู่เดะ
อืม
หลานน่ะก็บวชให้เบิดซุคน หลานเหลน
อืม
อืมได้บวชให้เลาเบิดซุคน
แทน แทนคุณเบิดอยู่ ทั้งก๋วยเจ๋ง
เบิดทั้งสี่
อืม
เบิดทั้งสี่พระผู้ยุนั่น <chuckles> แฮ่งคือก็ได้
เออ
<chuckles> ไปเบิ่งน่ะคือกันแท้เดะกับอั่นเจ้าอาวาส
อืม จบคลิปก่อนข้อยจั่งสิเว้าอันหนึ่งอยู่ เออ ฝ้ายผูกแขนเดะ มาผูกแขนให้อีพ่อแหน่ บ่ได้ฝันอีกบ่ ตาชาญ เดี๋ยวตาชาญไลฟ์สดไม่ได้เป็นสีขาวดำอีกบ่
ไม่เป็นนะ
หึ
ไม่เป็น
บ่ได้ฝันอิหยังเลยบ่
บ่
หึ อันอัน
บ่
ไป อั่น เอานมให้น้องเมื่อวานนี้แล้วก็บ่ได้ฝันหยังเลย
บ่
บ่ได้บอกต่อเนื่องเลยบ่
บอกอยู่ บอกอยู่ หากพุ่นล่ะใกล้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 วันที่สิบหกพุ่นล่ะจั่งสิเว้า
โอ้ ย้านมันเคลื่อน
อืมใกล้วันที่สิบหกพุ่นล่ะ
มี มีการย้านเคลื่อนพร้อม อ๋อ
มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่สอง
มื้อนี้วันที่สามแล้ว
ที่สามแล้ว
อืม วันนี้วันที่สาม เบิดแล้ว
ฮ้ายใกล้สิได้ไปเอาอันนั้นมาตัว
อือ ฮ้าย บ่แม่นอาทิตย์หน้า อาทิตย์ อาทิตย์ฮื้อ ก็ได้ไป ไปเอา เด็กน้อยคือทรงสิดีใจเว้ย
อืม
เบิ่งน้าแตเลาตื่นเต้น เบิ่ง YouTube คุมื้อ อั่น การเลี้ยงหมา ข้อยก็ลงมาแต่เช้า ข้อยก็บ่ได้เอิ้นหาซะดอก เอิ้นหา อั่น โมจิน่ะ เพราะว่าโมจิลงมาบ้านยาย ค่อยว่าโมจิลงมาบ้านยาย แต่ที่ไหนได้มันจะไปวิ่งเล่นแถวนู้นแหละ แถวรอบบ้าน ทุกวันคือ ทุกวันคือ เรียกก่อน แต่วันนี้ไม่ได้เรียกคิดว่าตัวเองตื่นสายแล้วตื่นมาปวดหัวก็เลย ลงมา ลงมาเลย พอลงมาแล้วมาถามหายาย เอ้า โมจิไม่ได้ลงมา และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย